มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาตติยวรรค วิตักกะลักขณะปัญหาที่13ถามว่า วิตกเมื่อบังเกิดขึ้น มีลักษณะอย่างไร ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนผู้ประเสริฐ วิตักโกอันว่าวิตกเมื่อบังเกิด กิงลักขโนมีลักษณะเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ วิตกเมื่อจะบังเกิดนั้น อัปปนะลักขโน มีลักษณะสืบในอารมณ์ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสนิมนต์ให้พระนาคเสนกระทำอุปมาอุปไมยไป พระนาคเสนก็วิสัชนาแก้ไขด้วยอุปมาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจช่างไม้ ย่อมกระทำไม้สืบต่อในที่ต่อให้เนื่องกันฉันใด วิตกนี้มีลักษณะสืบต่อเนื่องไป ดุจช่างไม้สืบต่อตัวไม้กระทำให้แนบเนียนกันในที่ต่อนั้น จงทราบในพระราชสันดานด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี ก็ทรงพระโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิ สาธุสะสมควรแล้ว วิตักกะลักขณะปัญหาเป็นคำรบ13จบเท่านี้